Ciao, mi chiamo Pepe and
แม่ปุ้ม
Hi Mom, hi Dad and my friends AFS in Italy. บรรยากาศแบบนี้ เราจะพาไปกินอะไรคะ
หมูกระทะค่ะ
ไปกินกัน วันนี้เราสั่งอะไรมาบ้างคะ
หมูกระทะ
หมูกระทะ
แล้วก็อะไรนะกุ้งแช่น้ำปลา
แล้วก็มี
Thai street food.
กะเพรา
Minced pork with the basil.
Yeah.
Not spicy.
ตอนนี้นะคะ เราก็ได้นำออกมาจากกระทะแล้ว เราก็จะมากินกันค่ะ เขาเรียกว่า น้ำจิ้มหมูกระทะ ป้อนหนูด้วย ป้อนแต่ว่าแต่มันเป็นมะระ
อร่อยนะ อร่อยอร่อยอร่อยจริงกินได้กินได้ลองชิมดู
Few moments later.
สุดท้ายเราก็กินกับหมาตัวนี้จนหมด อิ่มมาก